สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ มาในช่วงของสายๆแล้วเนี่ยโอ้แดดเปรี้ยงปร้างมากเลยนะครับ วันนี้ตรงบริเวณสปริงเวย์เนี่ยก็ไม่เปิดให้เราได้รับชมความสวยงามของน้ำที่มันลงมาจากอ่างเก็บน้ำนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยก็มีบรรยากาศในช่วงของสายๆหน่อย หรือช่วงตลอดทั้งวันนะครับ บริเวณหน้าเขื่อนขุนด่านปราการชล เป็นการมาครั้งแรกนะครับ หลายท่านอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเราดูตื่นเต้นจังเลยนะครับ ก็ตื่นเต้นนะครับ เพราะว่ามาเที่ยวครั้งแรก เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ใครยังไม่เคยมาก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ฟังว่าถ้าช่วงสปริงเวย์ยังไม่เปิดนี่มันบรรยากาศเป็นยังไงนะครับ ยังไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะครับ เดี๋ยว